นะคะจากตัวอย่างข้างต้นที่คุณครูอธิบายมานะคะเดี๋ยวเราลองมาดูกันในใบงานที่8นะคะ นักเรียนดูใบงานที่8นะคะโจทย์บอกว่า จงเขียนจำนวนในแต่ละข้อต่อไปนี้ในรูปสัญญากรวิทยาศาสตร์ สำหรับใบงานที่8เดี๋ยวครูจะทำ เป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูสัก2ข้อนะคะเดี๋ยวครูขอทำที่ข้อ อะไรดี ข้อ3ละกันข้อ3กับข้อ ที่10ละกันนะคะข้อ3กับข้อ10นักเรียนดูที่ข้อ3ก่อนนะคะ เมื่อกี้นะคะคุณครู อธิบาย โดยการใช้วิธีการเลื่อนจุดใช่ไหมคะเดี๋ยวข้อนี้คุณครูก็จะใช้วิธีการเลื่อนจุดเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เราได้ คำตอบที่เร็วขึ้นนะคะ นักเรียนอันดับแรกนักเรียนก็ลอกโจทย์มาต่อไปนักเรียนก็ไปพิจารณาโจทย์นะคะก็พิจารณาโจทย์ที่ มีค่านะคะไม่ใช่เลข0นั่นเองแล้วก็คือพิจารณาเป็น406นะคะ406ของเรานะคะเราจะให้ค่า a เป็น406ไม่ได้นะคะอย่างเช่นนักเรียนเอา406มาลอกใส่ เพราะฉะนั้น406ของเราไปคูณกับ10ยกกำลังอะไร ตอนนี้เรายังไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็มาดูว่าค่า a ของเราเป็น406ซึ่งมันไม่ได้เลย a มันต้องอยู่ระหว่าง1ถึง9เท่านั้น ดังนั้นนักเรียนก็ต้องใส่ทศนิยมประมาณนี้เราจะได้ทศนิยมเนี่ย นะคะก็จะกลายเป็น 4.06 นั่นเอง เราก็มาดูว่าเราต้องเลื่อนทศนิยมกี่ตำแหน่งเราถึงจะได้ 4.06 นะคะ เราก็มาดูเริ่มจากตรงนี้เลยค่ะ ดูจากโจทย์นะคะเราก็เริ่มเลื่อนมา1 2 3 4 5 6เราเลื่อนไป6ตำแหน่งดังนั้นเราก็จะได้เป็น 4.06 คูณ 10 ยกกำลัง 6 นะคะเรียบร้อยแล้วแค่นี้นะคะง่ายมาก วิธีการเลื่อนจุดต่อไปดูที่ข้อที่10นะคะ ข้อ10ของเรา นักเรียนก็ลอกโจทย์มานี้เพิ่งเป็นจำนวนที่มาก ดังนั้นเราต้องเขียนให้อยู่ในรูปสัญญากรวิทยาศาสตร์ นะคะเท่ากับ นักเรียนก็มาพิจารณา จำนวนที่มีค่าที่ไม่ใช่เลข0นั่นเองนะคะก็คือ เลข1ถึงเลข9เลยนะคะก็จะกลายเป็น 19,567 นักเรียนก็ลอกมา 1 9 5 6 7 แล้วคูณกับ 10 ยกกำลังอะไร เราจะใส่กำลังตรงนี้ ใส่กำลังตรงนี้นะคะ เราก็มาดูก่อนว่าค่า a ของเราซึ่งมันเป็น 19,567 มันมีค่ามากเกินไป ซึ่งมันไม่อยู่ระหว่าง 1 ถึง 9 ดังนั้นเราก็ต้องตอบเป็นทศนิยม ก็จะกลายเป็นทศนิยม 1.9567 นะคะ ตรงนี้ก็ใส่ทศนิยม เราก็มาดูว่าเราจะเลื่อนเข้าไปกี่ตำแหน่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 เลยนะคะ เราต้องเลื่อนทศนิยมถึง 13 ตำแหน่งนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็ มาตอบ 13 ลงไปตรงเลขชี้กำลัง เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาต่อกันในหัวข้อถัดมานะคะ สำหรับหัวข้อนี้นะคะ ก็คือการเขียนจำนวนที่มีค่าน้อยๆนะคะ เมื่อกี้คือที่มีค่ามากๆ ส่วนในหัวข้อนี้ก็จะเป็นที่มีค่าน้อยๆ ให้อยู่ในรูปสัญญากรวิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเช่นข้อที่ 1 0.03 ใช่ไหมคะ เราจะเขียนให้อยู่ในรูปสัญญากรวิทยาศาสตร์ นักเรียนดูตรงนี้นะคะ จากโจทย์ 0.03 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งใช่ไหมคะ ถ้าทศนิยม 2 ตำแหน่งเราทำให้เป็นจำนวนเต็มก็คือนำไปหารนั่นเอง หารเท่าไหร่ หาร 100 เพราะเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ถ้า 1 ตำแหน่งนักเรียนก็หารแค่ 10 2 ตำแหน่งหาร 100 3 ตำแหน่งก็หาร 1,000 ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไป ตรงนี้นะคะ จากข้างบนมันเราก็จะได้เป็น 3 ส่วน 100 ก็คือเขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังก็คือ 10 ยกกำลัง 2 นั่นเองนะคะ เราก็จะได้เป็น 3 ข้อนี้เป็น 3 คูณ 10 ยกกำลังลบ 2 เพราะว่าเราเอา เลขชี้กำลังใช่ไหมคะ ก็คือตัวที่มีเลขชี้กำลัง รูปเลขยกกำลังขึ้นมาข้างบน ถ้าขึ้นมาข้างบนเลขชี้กำลังก็จะเปลี่ยนเป็นค่าลบนั่นเองนะคะ เราจะได้เป็น 3 คูณ 10 ยกกำลังลบ 2 วิธีนี้มันก็อาจจะซับซ้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้วิธีที่ทำให้ ได้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วเหมือนเดิมนะคะ โดยวิธีการเลื่อนจุดนั่นเอง ใช้วิธีการเลื่อนจุด การเลื่อนจุดทศนิยมนะคะ เลื่อนจุด สำหรับจำนวนมากๆเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้ถ้าจำนวนมากๆเราจะต้องเลื่อนจุดเข้า นะคะ เลื่อนจุดเข้า ส่วน จำนวนน้อยๆนักเรียนต้องเลื่อนจุดออก เลื่อนจุดออกก็คือเลื่อน มาด้านขวามือของเรานั่นเองนะคะ ก็คือชี้ลูกศรมาด้านขวามือแล้วก็เลื่อนออกมาด้านนี้นะคะ แล้วมีเงื่อนไขต่อมาว่า เลขชี้กำลัง เลขชี้กำลัง ติดลบ เลขชี้กำลังติดลบนะคะ นักเรียนมาดูนะคะสำหรับข้อนี้ ใช้วิธีการเลื่อนจุด 0.03 เราจะใช้วิธีการเลื่อนจุด ออกมาเพื่อที่จะทำให้ค่า a มีค่าที่อยู่ระหว่าง 1 ถึง 9 นะคะ นักเรียนก็ต้องเลื่อนจุดออกมาใช่ไหมคะ เลื่อนจุดออกมาเป็น 1 2 เลื่อนจุดออกมา 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้จะกลายเป็น 3 ตัวเดียว 3 คูณกับ 10 กำลังอะไรคะ เมื่อกี้เราเลื่อนออกมา 2 ตำแหน่งก็คือ 3 คูณ 10 กำลังลบ 2 เห็นไหมคะ เลขชี้กำลังต้องติดลบด้วยไหมคะ ติดลบนะคะ จะเห็นว่าได้คำตอบที่ เท่ากันเลยนะคะ หรือคำตอบที่เหมือนกันเลยนั่นเอง ต่อไป เรามาดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 คุณครูจะใช้วิธีการเลื่อนจุดเลยนะคะ 0.00972 เราจะใช้วิธีการเลื่อนจุดนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนมาพิจารณาจำนวนที่มีค่านั่นเองของเราก็คือ 972เราก็เขียน 972 ลงไป ใช้หลักการเดิมเลยคูณ 10 ยกกำลังอะไรก็ใส่ 10 ไว้ก่อน นักเรียนก็มาดูว่า ถ้า a ของเราเป็น 972 เลยมันซึ่งมีค่ามากเกินไป เพราะค่า a เขาต้องอยู่ระหว่าง 1 ถึง 9 นักเรียนก็ต้องใส่ทศนิยมเป็น 9.72 นะคะมีค่าเป็น 9.72 ดังนั้นนักเรียนก็ต้องเลื่อนจุดมาถึงจุดสีแดงตรงนี้ก็คือ 9.72 เราดูซิว่าเราจะเลื่อนออกกี่ตำแหน่งเลื่อน ตอนนี้จุดทศนิยมของเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ นักเรียนก็เลื่อนออกมา 1 2 3เลื่อนออกมา 3 ตำแหน่ง ดังนั้นเราก็จะได้เป็น 10 ยกกำลังลบ 3 ต้องติดลบด้วยนะคะ ห้ามลืม เรียบร้อยแล้วสำหรับข้อนี้ ต่อไปมาดูที่ข้อ 3 ข้อ 3 ของเรามี 8 ตัวเดียวโดดๆเลยใช่ไหมคะ8 ตัวเดียวโดดๆเลย นักเรียนก็ เขียน 8 รอไว้เลย 8 คูณกับ 10 ยกกำลังอะไร เราก็มาดู 10 จะยกกำลังอะไร เราก็มาดูทศนิยมจะเลื่อนออกมากี่ตำแหน่ง 1 2 3 4เลื่อนออกมาข้างนอกสุดเลย เราก็จะได้เป็น 4 ตำแหน่งนะคะ ก็จะกลายเป็น 10 ยกกำลังลบ 4 นะคะ เร็วมาก ต่อไปมาที่ข้อ 4ตอนนี้ค่าของเราเป็น 45 ใช่ไหมคะนักเรียนก็เอา 45 มาเขียน ถ้า 45 คูณกับ 10 ยกกำลังอะไร แต่ 45 ของเราในที่นี้มันเป็นค่าที่มากกว่าที่เขากำหนด เพราะ a ต้องอยู่ระหว่าง 1 ถึง 9 นักเรียนก็ใส่ทศนิยมให้มันเป็น 4.5 ดังนั้น เราก็มาใส่ทศนิยมตรงนี้ด้วย เราก็มาดูว่าเราจะเลื่อนจุดออกกี่ตำแหน่ง 1 2 3 4เลื่อนจุดออกมา 4 ตำแหน่งก็จะกลายเป็น 4.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 นักเรียนห้ามลืมนะคะ เลขชี้กำลังจะติดลบเมื่อไหร่ที่เราเลื่อนจุดออก มันจะตรงกันข้ามกับการเลื่อนจุดเข้านะคะ ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 ตรงนี้นะคะ จำนวนที่มีค่าของเราก็คือ 96 ก็คือเลข 9 กับเลข 6 นักเรียนก็เขียน 96 ลงไป คูณ 10 กำลัง ก็มาดูค่า a ของเราเป็น 96 ไม่ได้แน่นอนมันมากกว่าใช่ไหมคะ ที่เขากำหนดนักเรียนก็ใส่เป็น ทศนิยมก็กลายเป็น ค่า 9.6 คูณกับ 10 ยกกำลังอะไร นักเรียนก็ ใช้วิธีการเลื่อนจุด จะเลื่อนออกมากี่ตำแหน่งนับ 1 2 3 4 5 6 7 7 ตำแหน่ง ดังนั้นก็จะได้ค่าที่เป็น 9.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 7 เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูตัวอย่างที่ 3 ตัวอย่างที่ 3 โจทย์บอกว่า จงหาว่า 5.056 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 เนี่ย แทนจำนวนใด แสดงว่าจำนวนนี้คือจำนวนที่อยู่ในรูปสัญญากรวิทยาศาสตร์แล้วใช่ไหมคะ นักเรียนต้องดูว่าก่อนที่จะอยู่ในรูปสัญญากรวิทยาศาสตร์เนี่ย แสดงว่ามันต้องเป็นค่าที่น้อยมากๆ ทำไมถึงต้องเป็นน้อยมากๆ นักเรียนดูกำลังมันติดลบ ถ้ากำลังติดลบแสดงว่ามันเป็นค่าที่น้อยมากๆนะคะ เราจะทำให้อยู่ในรูป ว่ามันเป็นจำนวนใดนะคะ 0.5 5.056 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5เราก็ลอกมาเหมือนเดิม 5.056 คูณ นักเรียนดูตรงนี้นะคะ 10 ยกกำลังลบ 5 เราใช้คุณสมบัติของเลขยกกำลัง ถ้าเลขชี้กำลังติดลบ เราต้องทำให้เป็นค่าบวก เราก็แค่จำได้ไหมคะ เราก็เตะมันลงมาข้างล่าง ก็จะได้เป็น 10 ยกกำลัง 5 ซึ่งมีค่าบวกเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็ลอกโจทย์มาเหมือนเดิม เราก็มาพิจารณา 10 กำลัง 5 มันก็คือจำนวนอะไรคะ 1 แสนนั่นเองนะคะ 10 กำลัง 5 มันก็คือ 100,000 เพราะมี 0 5 ตัว 100,000 เราก็หาค่าออกมา 1 หารด้วย 100,000 เท่ากับเท่าไหร่ วิธีการหานักเรียนก็ใช้วิธีการเลื่อนจุดจำได้ไหมคะ 1 เลื่อนจุดเข้า 2 3 4 5 ถ้าข้างล่างเลื่อนจุดเข้า 5 ตำแหน่ง ข้างบนก็ต้องเลื่อนจุดเข้า 5 ตำแหน่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจาก 1 ก็จะเลื่อนเข้าไป เราจะได้เป็นทศนิยม 0.00001 นะคะ ดูซิว่าครบ 5 ตำแหน่งเหมือนกันไหม เลื่อนเข้า 1 2 3 4 5 โอเค นะคะ เราจะได้ต่อไปเราก็คูณเลขเลยค่ะ 5.056 คูณกับ 0.0001 วิธีการคูณทศนิยมนะคะ นักเรียนต้องใช้วิธีการเลื่อนจุดออกนะคะ ก็คือจาก 0.0001 เนี่ยทำให้มีค่าเป็นจำนวนเต็ม ก็คือทำให้เป็นเลข 1 นักเรียนก็เลื่อนออก 1 2 3 4 5 เลื่อนออกเป็น 5 ก็จะได้ค่าเป็น 1 ดังนั้นถ้าตรงนี้เลื่อนออกสำหรับการคูณตัวตั้งก็ต้องเลื่อนตรงกันข้าม ก็คือเลื่อนเข้า อันนี้ก็ต้องเลื่อนเข้าไป 5 เหมือนกัน 1 2 3 4 5 เลื่อนเข้าไปเลย เพราะฉะนั้นเราจะได้ผลลัพธ์เป็น 0.00005 056 นะคะ นี่ ถือว่าเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นจำนวน 5.056 คูณ 10 ยกกำลัง 5 แทนได้เท่ากับจำนวน 0.0005056 นั่นเองนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวครูจะเฉลยให้ดูสัก ข้อหนึ่งนะคะ สำหรับใบงานที่ 9ใบงานที่ 9 นะคะ เขาบอกว่าจงเขียนจำนวนในแต่ละข้อต่อไปนี้ในรูปสัญญากรวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวคุณครูจะเลือกทำให้เป็นตัวอย่างนะคะ สักข้อหนึ่งคุณครูขอเลือกเป็นข้อ 6 แล้วกันนะคะ นักเรียนดูข้อที่ 6 ข้อที่ 6 ของเรานะคะ ตอนนี้ มันคือ 0.0000004000465 ซึ่งเป็นค่าที่น้อยมากๆใช่ไหมคะ เราจะดูซิว่าค่าที่น้อยมากๆเนี่ย มันสามารถเขียนให้อยู่ในรูปสัญญากรวิทยาศาสตร์ได้ เป็น ยังไงนะคะ เรามาดู นักเรียนก็ดูค่าที่มีค่าของเรามันก็คือ ตัวที่มีค่าของเรามันคือ 400465 เรา ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ เดี๋ยวก่อนอื่นลืมนะคะ เราต้องลอกโจทย์ก่อน นักเรียนลอกโจทย์เวลาลอกโจทย์ดูดีๆนะคะ เพราะว่า เลขมันค่อนข้างที่จะ เป็นจำนวนที่เยอะนะคะ มีเลขหลายตัว เมื่อกี้คุณครูบอกว่าให้นักเรียนดูตรงนี้ใช่ไหมคะ เราจะได้เป็น C ตรงที่ครอบด้วยสีเหลือง แล้วก็ลอกมาเลยค่ะ คูณกับ 10 ยกกำลังอะไร เราก็ใช้วิธีการเลื่อนจุด สำหรับค่าน้อยๆก็คือ ให้ใช้วิธีการเลื่อนจุดออกใช่ไหมคะ ถ้าเลื่อนจุดออกเลขชี้กำลังจะต้องติดลบ นักเรียนก็ดูว่า ค่า a ของเราตรงเนี้ย ค่า a ของเราตรงเนี้ย มันต้องเป็นค่าที่อยู่ระหว่าง1ถึง9เท่านั้น ดังนั้น ถ้าเราใส่อย่างนี้เลยแสดงว่าค่ามันมากเกินไป นักเรียนต้องตอบเป็นรูปทศนิยม ก็จะกลายเป็น 4.00465 ใช่ไหมคะ เราก็มาดูว่า เราจะเลื่อน ทศนิยมกี่ตำแหน่งที่ให้มันมาอยู่ตรงจุดแดงๆตรงนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7นักเรียนเลื่อนออกมา 7 ตำแหน่ง ดังนั้นข้อนี้จึงมีค่าเท่ากับ 4.00465 คูณ 10 กำลังลบ 7 เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือคำตอบ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะลองทำนะคะว่า สิ่งที่นักเรียนจากที่นักเรียนดูคลิปและศึกษามาแล้วนะคะ นักเรียนสามารถทำได้ไหมนะคะ ถ้านักเรียนทำใบงานเสร็จแล้วให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนได้เลยนะคะ ทำแบบทดสอบหลังเรียน เลยนะคะ สามารถทำลงในกระดาษตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วถ่ายรูปส่งครูเหมือนเดิม นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็จบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ